พืชเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ล่าสุดข่าวเพิ่นได้ออกมาน่าสนใจทีเดียวพี่น้อง คือไข่ผำ เมืองย่าโมโคราชนะครับ หนุนเกษตรกรเลี้ยงไข่ผำ เพิ่นว่าเป็นพืชน้ำมหัศจรรย์ อบแห้งส่งขายญี่ปุ่น กิโลกรัมละ 30,000 นะครับ ในหัวข้อนี้ ศูนย์ข่าวโคราชนะครับ โคราชหนุนเกษตรกรเพาะเลี้ยงไข่ผำ เพิ่นว่าเป็นพืชน้ำมหัศจรรย์ เปี่ยมด้วยคุณค่าทางสารอาหาร ป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงสมองหัวใจ ลดความดัน ชี้ว่าเป็นพืชอนาคตไกล เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ราคากิโลกรัมละ 50 บาท อบแห้งส่งขายญี่ปุ่น ราคาพุ่งกิโลละ 30,000 บาทเลยทีเดียว เผยเพาะเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อย เงินลงทุนต่ำ สร้างรายได้เร็ว เก็บเกี่ยวได้ทุก 7 มื้อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดร่มเขียวสนามหน้าศาลากลางโคราชนะครับ นายสุพจน์แสนมี นายอำเภอเมืองโคราช พร้อมด้วยนายกิตติวัฒนกสิการ เกษตรกรอำเภอเมืองโคราชนี่นะครับนำผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของไข่น้ำนะครับ เอิ้นไข่น้ำหรือไข่ผำ ชาวบ้านเอิ้นไข่ผำ มาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าในตลาดร่มเขียวนะครับ ได้ลองซิมเบิง เพิ่นเฮ็ดเป็นหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้าวไข่เขียวไข่ผำ ห่อหมกไข่ผำ แกงไข่ผำ โดนัทไข่ผำ และก็ไอศกรีมไข่ผำ พร้อมกันนี้นะครับเพิ่นได้จัดบูธนะครับ เกี่ยวกับให้ความรู้วิธีการเพาะเลี้ยงนะครับ เป็นอีหยังที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นทางเลือกที่เกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาน่าจะเฮ็ดได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงไข่ผำรวมไปถึงประโยชน์และสารอาหารที่ได้จากไข่ผำนะครับเพิ่นจัดบูธนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงว่าจะเลี้ยงจั่งใด วัสดุอุปกรณ์มีหยังแหน่นะครับ แล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจมาลองซิมนะครับถึงอาหารคาวอาหารหวานเป็นไอศกรีมก็มีเพิ่นว่า และฟังวิธีการเลี้ยงไข่ผำจากเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชเพื่อนำไปเพาะเลี้ยงสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจ นายกิตติวัฒนกสิการเกษตรอำเภอเมืองโคราชเพิ่นบอกว่า ทุกมื้อนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองโคราชนี่ได้มีการรณรงค์สนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่ หันมาเพาะเลี้ยงไข่น้ำหรือไข่ผำไว้ขายเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้นอกเหนือจากการเฮ็ดการเกษตรเป็นหลักนะครับ ซึ่งปกตินะครับไข่ผำที่เราเห็นตามธรรมชาตินะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดได้เองตามธรรมชาตินะครับ แต่หากเพาะเลี้ยงในพื้นที่ที่สะอาดได้มาตรฐาน ราคาขายก็จะสูงตามไปนำนะครับ ถือว่าเป็นพืชที่มีอนาคตไกลนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับในประเทศจะรับซื้อราคากิโลกรัมละ50 บาท แต่ว่าถ้าเกิดส่งออกนอกนะครับ ประเทศญี่ปุ่นอย่างเช่น แปรรูปอบแห้งนะครับ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดได้นะครับ สามารถขายได้ราคากิโลกรัมละ 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เกษตรอำเภอเพิ่นว่าจั่งซั้น ที่นี่ไข่ผำนี่นะครับ ไข่ผำนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เพาะเลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่แล้วก็การลงทุนน้อย ใช้เงินน้อยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ได้เร็ว แล้วก็เก็บเกี่ยวทุก 7 มื้อนะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้โดนพร้อมนะ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ และก็รสชาติที่ดีแล้วนะครับ คล้ายๆกันกินไข่ปลานะครับ ซึ่งมีคุณค่าสารอาหารที่มีโปรตีนนะครับ วิตามิน E วิตามิน A วิตามิน B12 ธาตุเหล็ก แคลเซียม ไฟเบอร์ และก็สังกะสีสูงพร้อม สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงสมอง ความจำ ลดความดันโลหิต บำรุงสายตา บำรุงผิว ป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงหัวใจ และดีต่อระบบการย่อยนะครับ เพิ่นให้ความรู้ไว้จั่งซั้นนะครับ ไข่ผำนี่เป็นพืชน้ำนะครับ ที่เฮาก็เคยเห็นเนาะครับเนาะ ตามไฮ่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เวลาหน้าฝนเนี่ย มันจะคล้ายตะไคร่น้ำนะครับ ลักษณะไข่ปลารูปร่างเป็นเม็ดเล็กๆ เป็นสีเขียวนะครับ กระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพนะครับ มีอยู่ตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่งนะครับ เช่นบึง หนองน้ำธรรมชาติ โดยปกติจะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติที่บ่มีการไหลเวียน เวลาเก็บไข่จะต้องใช้วิงนะครับ ซ้อนขึ้นมานะครับ และล้างให้สะอาดก่อนนำไปปรุงเป็นอาหาร ไข่ผำเป็นพืชผักพื้นบ้านที่ชาวบ้านนิยมไปประกอบอาหารมาตั้งแต่โดนแล้วนะครับ บ้านเฮาก็เอาไปเฮ็ดนะครับ บ่ว่าจะเป็นแกงเป็นผัดนะครับ ใส่ส่วนประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับ ซึ่งถือเป็นโอกาสนะครับ ที่จะสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะครับ พี่น้องบ้านเฮา โอ้ เกษตรอำเภอเมืองย่าโมนี่คักเลยเนาะ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ บางทีการเกษตรนะครับ บางทีเฮาเลือกโดยการลงทุนน้อยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ได้ดีในไข่ผำ การเลี้ยงไข่ผำก็จะน่าจะเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ แม้กระทั่งการประกอบอาหารแปรรูปเป็นอาหารนะครับ นำมาขายนี่นะครับก็จะช่วยลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ได้ราคานะครับ ไข่ผำนี่ก็จะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้กับผู้เพาะเลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะผู้เพาะเลี้ยงไข่ผำขายและต่อยอดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ขายสร้างรายได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเบิ่งจากที่ข่าวนะครับ คุณแสบนะครับ คุณแสบกมลวรรณเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ไร่แสงสกุลลุ่ง สวนเกษตรอินทรีย์ผสมผสานและฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่ผำ ทั้งที่ขายในไข่ผำสดและยังมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าด้วยแปรรูปนะครับ โดยเจ้าตัวเล่าว่าหลังจากเรียนจบด้านกลยุทธ์การตลาดและทำงานอยู่ประเทศทำงานประจำอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ปี 2559เพิ่นก็ตัดสินใจนะครับ ออกจากงานกลับมาอยู่บ้านเกิดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรี เพื่อทำอาชีพเกษตรกร เพราะด้วยที่บ้านมีอาชีพทำการเกษตรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลยกลับมาสานต่อนะครับ ในช่วงแรกเก็บเกี่ยวผลผลิตของที่บ้านมาทำตลาดขายเอง แล้วทีนี้ก็ยังต่อยอดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วนจุดเริ่มของการมาเพาะเลี้ยงไข่ผำนั่นนะเกิดจากสวนของที่บ้านเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ จึงเฮ็ดให้เกิดไข่ผำในแหล่งน้ำที่อยู่ในสวน และจากการศึกษาก็พบว่าไข่ผำนั้นมีประโยชน์มากมาย ก็เลยเฮ็ดให้เริ่มให้ความสนใจในตัวไข่ผำมากขึ้น ก็เลยมาโฟกัสที่ไข่ผำเพราะมองว่าเป็นพืชน้ำที่มีอนาคตไกลและก็สามารถต่อยอดแปรรูปได้หลากหลายอย่าง จึงเริ่มไปเรียนการเพาะเลี้ยงไข่ผำกับคนเพื่อนพี่ที่รู้จักในโคราชนะครับ แล้วก็มาทดลองเพาะเลี้ยงเบิ่งนะครับ ตัวนี้คุณแสบกมลวรรณนะครับก็หลังจากที่ทำการเพาะเลี้ยงไข่ผำได้เป็นผลสำเร็จดีแล้วนะครับ เพิ่นก็เอามาแปรรูปนะครับ คือข้าวเกรียบไข่ผำนะครับ จากนั้นต่อยอดเป็นผงผำชงพร้อมดื่มนะครับ โจ๊กไข่ผำเป็นต้นนะครับ โอ้ เป็นแต่สุดยอดครับนะครับ ก็คือเพิ่นสามารถแปรรูปได้นะครับ แล้วก็การลงทุนก็ลงทุนบ่สูงนะครับ แต่ว่าวิธีการเพาะเลี้ยงก็จะมีอยู่หลากหลายนะครับเพิ่นก็จะให้สูตรการเลี้ยงไว้พร้อมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจผมอาจจะเฮ็ดสื่อนะครับ แนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไข่ผำเนี่ยที่ทางโคราชเพิ่นเริ่มมองเห็นนะครับ และผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับ โดยเฉพาะการแปรรูปนะครับ สิ่งที่ผ่านมาญี่ปุ่นเพิ่นให้เห็นความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันมีสารอาหารหลายนะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินกะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ เพื่อว่านะครับเป็นอาชีพเสริมให้กับพี่น้อง แม้กระทั่งจนกลายเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ แล้วก็การลงทุนที่น้อย แล้วก็การขายนะครับเป็นอาหารคุณค่าสารอาหารหลายเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้บริโภคนะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ หากเพื่อนๆมักนะครับ กรุณากดติดตาม กดชอบนะครับ กดกระดิ่งให้กับโคบาลเมืองร้อยเกินนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะติดตามข่าวสารอิหยังที่เป็นประโยชน์ก็จะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ